สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิวนะครับ เรื่องซ่อมชุดคอพวงมาลัยนะครับ Honda.Hrv นะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ คันนี้นะครับวิ่งมาแล้ว100,000ประมาณ 120,000 โลนะครับเพื่อนๆ ก็ได้เปลี่ยนเป็นแหลกของแท้มาแล้วนะครับ แต่มีปัญหา ที่ ชุดคอนะครับ ก็คือดังชุดคอพวงมาลัยเลยนะครับ อันนี้น่าจะเห็น แหลกนะครับเพื่อนๆได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ช่างบอยก็จำเป็นจะต้องรื้อชุดคอมาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะมีอาการ ดังหาที่แป้นพวงมาลัยเลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชุดคอนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเปลี่ยนแหลกมาแล้วนะครับ ก็ยังดังอยู่นะครับคราวนี้ช่างบอยก็ต้องถอดชุดคอทั้งชุดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ชุดคอก็จะมีนี่ครับ เฟืองยอยมอเตอร์นะครับ ที่แตกนะครับเพื่อนๆเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะ เขียวๆนี่นะเพื่อนๆจะเปลี่ยนแบบนี้ใส่ไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวเขียวๆได้แตกหมดแล้วนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่มีเลยนะเพื่อน โอเคนะครับ หลังจากเรา จะต้องเปลี่ยนชุด ยอยมอเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือ เราจะต้องเช็คตำแหน่งนี้นะครับ เช็คค่าแรงต้านของมอเตอร์นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าตัวนี้มีอาการหลวม นะเพื่อนๆเราก็จะต้องทำการ ทำชุดปรับตั้งขึ้นมาแทนนะครับเพื่อนๆเพื่อ เพิ่มแรงหน่วง ตรงนี้จะเป็นชุดสปริงนะครับเพื่อนๆเนื่องจากสปริงเกิดอาการล้าแล้วนะครับ ตัว มอเตอร์ที่ขับยอยเนี่ยก็จะเกิดอาการเบานะครับ พอเบาแล้วก็จะเกิดอาการหลวมระยะก็จะมีระยะพวงมาลัยนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องทำชุดดันสปริงนะครับ ตัวนี้1จุดนะครับเพื่อนๆ ทำไมจะต้องทำแล้วเราทำทำไมนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้งานขึ้นแสนโลเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะมันจะเบานะครับเพื่อนๆตัวนี้จะต้องมีแรงต้านหรือหน่วงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะ ถ้ามันเบามากๆเนี่ยนะครับพวงมาลัยก็จะมีช่องว่างนะครับเพื่อนๆ เวลาขับ feeling รถใหม่ก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆเราจำเป็นจะต้องทำนะครับ ถ้าตัวนี้มีอาการหลวมนะครับ อย่างเช่นคันนี้ตัวนี้มีอาการหลวมนะครับเพื่อนๆเราก็จะต้องทำชุด ติดตั้งพิเศษขึ้นมาใหม่ฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วจะต้องเช็คลูกปืนตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆว่าตัวนี้มีปัญหาไหมเรื่องติดขัดนะครับ ถ้ามีก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆนี้ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นตัวนี้ที่ดูที่แรกนะครับ เราจะต้องใส่ไปนะครับเพื่อนๆชุดคอนะครับ ไม่ใช่ช่างบอยจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เราจะต้องรื้อ ถอดเช็คทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับถอดเช็คทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นอกจากจะชุดคอที่เราทำแล้วนะครับ ตรวจเช็คลูกปืนทั้งหมดเลยแรงดันแรงหน่วงสำหรับมอเตอร์นะครับ เพื่อจะได้ feeling ของเดิมติดรถกลับมานะครับ เวลาเราขับเนี่ยเราก็จะรู้เลยเหมือน feeling รถใหม่ที่ออกจากศูนย์เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราทำได้ครบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเอาละครับนอกจากตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะมียอยนะครับ นี่นะฮะ สำหรับ HRV ก็จะมีปัญหาเรื่องยอยด้วยนะครับเพื่อน เนี่ยยอยเริ่มติดขัดนะครับ นี่นะครับเป็นล็อกๆเลยครับเพื่อนๆ สะดุดเลยนะครับ ในนี้นะครับ อันนี้ติดเลยนะครับเพื่อน นี่ครับอันนี้ติดเลย นี่ฮะติดเลยเป็นล็อกๆเลยนะครับเพื่อน นี่นะฮะ กึกกักกึกกักเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนจะต้องเปลี่ยน2ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปที่ศูนย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เราทั้งเส้นเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าท่านใดมีรถ Honda.Hrv นะครับพอหมด warranty แล้วเนี่ยหรือประมาณ 7-8 ปีนะครับยอยตัวนี้ก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเพื่อนๆก็ตามอายุงานนะครับ พอมีปัญหาแล้วเนี่ย เราถอดมาใช่ไหมเราก็ต้องมาเช็คตัวอื่นนะครับ แรงหน่วงของมอเตอร์นะครับ ว่าจะมีแรงหน่วงเท่าเดิมไหม ถ้าหลวมไปเราก็ต้องทำการทำชุดปรับตั้งบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อให้กลับมา smooth เหมือนรถ ออกจากศูนย์ใหม่ๆนะครับ พอทำแล้วเนี่ยเราก็จะได้ feeling เหมือน รถใหม่เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Honda.Hrv นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามนะครับนำรถมาเช็คได้ฟรีนะครับช่างบอยก็จะเช็คให้นะครับ ซ่อมไม่ซ่อมก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับเพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์นี้นะครับ 0876907421 นะครับเพื่อนๆ เรื่อง แหล่งคอยอยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพื่อนๆเวลาเราซ่อมเนี่ยเราก็ต้อง ซ่อมให้มีมาตรฐานนะครับ มีความเป็นมาตรฐานเช็คระยะเช็คพิกัดอะไรให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเอาละครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับคันนี้ลูกค้าค่อนข้างรีบนะครับก็เดี๋ยวจะ ซ่อมแล้วก็ประกอบให้เลยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ